เฮ้ยทุกคนรอบนี้เราได้ 4 5 6 Squid Game มาครับผมเรียบร้อย Squid Game บอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับผมโหได้เลขนี้คือโอ้ my god มันจะจับเราเปลี่ยนเลขเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าอีกแป๊บหนึ่งมันเหมือนมันจะจับเปลี่ยนเลขว่า35 วิอ่ะนี้ต้องรอดูนะครับผม <laughs> โอเคผมมาจุดพลุกันดีกว่าผมเอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ปุ่ม subscribe ผมใครกด subscribe แล้วเอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ครับแล้วเราจะกดไปพร้อมกันภายใน3 2 1กดครับผมเรียบร้อยครับนี่มาผมคือ4 5 6นะครับผมคือพระเอกนะครับน้องๆ <laughs> ทุกคนอย่าโลภกับเงินที่เห็นอันนี้พูดเองนะ <laughs> ในหนังไม่ได้พูด โอเค ตอนนี้เนี่ยผมซื้อไอ้นี่ไปแล้วนะเลขเนี้ยแต่ว่าผมกด E ก็ไม่สามารถผลักได้วะเป็นนี้เป็นเพราะอะไรวะทุกคนteleport แล้วนี่โอ้โหเลขเราคือมันต้องมาลุ้นในเนี่ยจริงๆว่าเลขเรามันจะเป็นเลขอะไรนะครับผมเมื่อกี้มันเลขปลอมๆนะครับผมเนี่ยผมบอกแล้วมันจะปรับมันจะจับมาเปลี่ยนเลขอีกทีนึงนะครับมาเราจะมาเล่นกันนะครับผมวันนี้เกมนี้รู้สึกจะโหวตไม่ได้นะว่าแบบจะเล่นต่อหรือจะพอแค่นี้นะครับ <laughs> น่าจะต้องเล่นให้จบไปเลยอ่ะมาผมจะไปเล่นให้ดูแล้วกันแล้วก็ส่วน map นี้ผมลิงก์จะอยู่ด้านล่างนะครับผมกดเล่นกันได้ครับดูหน้าผมดิหน้าโคตรแบบโคตรขึมอ่ะ257ครับมาแล้วมาดูแอนิเมชันกันนะผมนี่ผู้คุมเดินออกมาแล้วเราก็มองไปนะครับผมมืออย่างเท่ <laughs> มองไปอ่ะไอ้นี่เดินได้ไงวะเดี๋ยว ผมสามารถเดินได้ไหมเนี่ยไม่ได้เหรอ <laughs> มาแล้วประตูเปิดนี่เดินเข้ามานะครับด่านนี้เป็นด่านโกโกวาคิมิซึมิดานะครับผม <laughs> โอเคนี่คือตัวโกโกวานะครับผมตุ๊กตานะครับทุกคนฟังทางนี้ที่ตาของตุ๊กตานั้นมันมีเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนเฮ้ยมันมีเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวถ้าทุกคนขยับเราจะตายกันหมดเฮ้ยอะ ไอ้แล้ว ฮึบ เราผลักได้วะทำไมเราผลักไม่ได้อ๋อพุทนี่ถ้าพุท เราต้องแบบกดมาก่อนป่ะไปดิครับ นิ่งไว้เฮ้ยยัง <laughs> ฮึบนิ่งไว้อย่าขยับนั่นไงอย่าขยับ อย่าตกใจไม่งั้นเราจะตายกันหมดเฮ้ย บอกว่านิ่งไว้ไงฮึบนิ่งไว้แบบนี้เอ้ยไอ้ดีผลักเราปะเนี่ยไอ้ดีจะผลักเราปะเนี่ยไปดิไปต่อไปต่ออย่าให้ใครมาผลักเราปึ๊บปึ๊บปึ๊บ257มันจะคือโนหนึ่งโอ้โหคือผลักกันบานเลยทุกคน ปึ๊บโอเคเข้าแล้วมีเพื่อนคนไหนยังไม่เข้าอีก รีบเร็วเร็วเข้าคนตัวเล็กหลบอยู่หลังคนตัวใหญ่ เฮ้ย มาโอ้โหดูอยู่ไกลเลยไอ้ดูอยู่ไกลจัดดูมีใครจะตายไหม ไม่มีใครตายเก่งมากทุกคนนี่ก้าวเดียวนี่ก้าวเดียว เข้ามาเรียบร้อย อันนี้เข้ามาได้ปึ๊บปึ๊บเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเพื่อน เพื่อน push push อ๋อผมต้องกดคลิก ผมต้องกดท่าแล้วผมก็กดคลิกอ่ะเดี๋ยวท่าผมหายเดี๋ยวท่าพุทธหายเลย ผมไปกดเลข1ซ้ำอ่ะทุกคนแล้วท่าผลักผมก็หายไปนะครับโอ้โหเซ็งเลยเฮ้ยหายได้ไงวะเนี่ยโอเคออกมาแล้วดูดิดูดินี่คือเงินรางวัลของผู้ที่ต้องเสียสละชีวิตเลือดเนื้อไปครับด่านต่อไปนั่นจะเป็นแกะน้ำตาลนะครับผมทุกคนอย่าเลือกล่มโหล่มยากที่สุดผมได้ล่มมาติดต่อกันเนี่ย2รอบแล้วเชื่อไหมทุกคนต้องเชื่อแหละโอเค วงกลม โอเคผมได้ล่มติดต่อกัน2รอบจริงๆอ่ะก่อนมาอัดคลิปอ่ะ <laughs> What the fuck แบบโคตรท้อเลยอะทุกคนโอเคมาเริ่มนะครับผมอันนี้ผมต้องมีสมาธิหน่อยนะครับโอเคแต่วงกลมเนี่ยมันง่ายนะครับผมมันชิลอยู่เอ้ยโหเกือบเมื่อกี้เกือบเตลิดเกือบเตลิดอันนี้ต้องนิ่งหน่อยนะมือต้องนิ่งหน่อยฟื้บฟื้บปึ๊บไปอย่างงี้ไปอย่างงี้ใครมือสั่นเนี่ยผมว่าก็มีผลต่อเกมนี้เหมือนกันนะ ไปอย่างงี้เลยไม่มีหลุดโอ้โหนิ่งจัดนิ่งจัดแต่ตอนได้ล่มเนี่ยก็ผ่านนะทุกคนแต่มันจะยากกว่ารูปอื่นนะครับล่มอ่ะ รูปอื่นเนี่ยจะง่ายไปเลยนะครับเบบีดูที่มี number 456ไหมทุกคนไม่มีเลยโอ้ตอนนี้รอดเยอะอยู่นะ29คนนะครับผมก็มีแต่3 4 6นะครับเฮ้ยคืนนี้ทุกคนคืนนี้หาที่กำบังหลบใต้เตียงเอ้าถ้าผลักผมหายไปเลยจริงๆเนี่ยทุกคนอะไรวะน่าจะบั๊กปะถ้าผลักแบบหายไปเลยอ่ะเนี่ยผมซื้อแล้วจริงๆทุกคนไม่ได้เวอร์นะไม่ได้มั่วนะเฮ้ยคืนนี้แหละมันจะนัวเนียทุกคนคืนนี้จะนัวเนียเราต้องแอบว่ะเราไม่มีอาวุธเลยอ่ะโหเข้าตรงนี้ไม่ได้อีกเจริญพรญาติโยมใช่ไหมมันจะนัวเนียไหมเนี่ย5 4 3 2 1ไป ไม่นัวเนียไม่นัวเนียคืนนี้ยังปล่อยอยู่โอเคมาที่เกมต่อไปนะครับผมเกมนี้น่าจะเป็นเกมไอเดินรอบๆสายลุงนะครับผม <coughs> นี่มาแล้วเดินมาคนแรกผมว่าในจอใครเนี่ยทุกคนก็ต้องเป็นคนแรกอยู่แล้วนะครับ <laughs> โอ้โหแต่แอนิเมชันคือแบบ สุดยอดอ่ะคือเป็นคนจริงๆที่เข้ามาเล่นด้วยนะครับ อันนี้เราก็เล่นไปตามด่านนะครับผมทีละด่านทีละด่านเลยมาดิ อู้เพลงนี้มันไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหมทุกคนเพราะเพลงมันเหมือนมากตะกี้ตีประมาณนี้ปึ๊บไม่ได้นี่เป็นรอบแรกที่ผมเล่นพลาดนะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันโอ้โหไม่ได้เฮ้ยทุกคนผมไม่เคยเล่นพลาดเลยเนี่ยโอเคได้เลย <laughs> เฮ้ยพลาดได้ไงวะ เหมือนเป็นดวงเหมือนเป็นดวงปึ๊บมาอันนี้แหละต้องประมาณนี้ปึ๊บ เรียบร้อยทีเดียว hole in one นะครับผมเขาเรียกว่า hole in one ปึ๊บอันนี้เล่นอะไรอ๋อมาเก็บครับผมอันนี้มันจะมีให้ขึ้นมากดนะครับผมให้ตรงสีเขียวอ่ะ ปึ๊บนี่กดเมาส์นะครับกดคลิกซ้ายปึ๊บ อีกสองโอ้ตรงนี้ยากหน่อยปึ๊บเราไม่ทันอยู่แล้วตอนแรก ตรงนี้ปุ๊บโอ้ ปึ๊บมันจะมีเวลาไอ้เส้นสีแดงบอกนะโอ้ยนี่ไอ้นี่ไปนี่แล้วเหรออันนี้ถ้าเราแรงสุดเนี่ยมันจะไม่ผ่านนะผมว่าประมาณนี้แล้วกันปึ๊บดูซิได้ไหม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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยได้โหยนี่นำเราไปแล้วทุกคน นำเราไปแล้วโอ้อันนี้อะไรอ๋อเดาะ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 อันนี้คือถ้าสีเขียวต้องกดนะครับปึ๊บประมาณนี้ ประมาณนี้ไอ้นั่นล่วงไปเรานำปึ๊บ เรานำแล้วเรานำเป็นที่หนึ่ง เราน่าจะที่หนึ่งนะครับผมน่าจะเข้าคนแรกเลยปะเหมือนจะใช่นะครับไม่มีใครมาเลยเดี๋ยวไปดูที่ห้องก็รู้อ่ะ <laughs> มีแสดงว่าเราไม่ใช่ที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นที่หนึ่งนะครับออกมาเพื่อนเราเดี๋ยวประมาทไม่ได้นะข้างนอกเนี่ยทุกคนเพราะว่าบางทีมันจะมีการนวลเนียขึ้นมาเราก็จะตายได้เลยผมว่าผมอยู่บนๆไว้ก่อนดีกว่า <laughs> ปึ๊บด่านต่อไปเป็นด่านอะไรนะอ๋อน่าจะมิงเกิลและมิงเกิลทุกคนน่าจะมิงเกิลใช่เป็นด่านที่ต้องการเพื่อนมากๆด่านนั้นผมว่าแบบยากอะmingle คือยากมากเลยโอ้ถ้าต่อยหายว่ะเซ็งจัดทุกคนผมว่าเพลงมันติดลิขสิทธิ์แน่เลยทุกคนมันเลยมีเมนูนี้มานะครับลองปิดไว้ก่อนไหมเดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟังแล้วกัน <laughs> เพราะว่าไอ้เพลงนี้เนี่ยมิงนะมิงนะมีนะมึงนะมึงนะมามันอาจจะติดลิขสิทธิ์ป่ะอันนี้นัวยังอะนัวยังนัวได้ยังอันเนี้ยน่าจะยังนะ <laughs> น่าจะไม่ใช่นะครับเพราะไม่ใช่เอาเงินมาแล้วคืนนี้ก็ยังไม่มีการปล่อยให้นัวกันนะครับผม มันอยู่ที่ดวงนะครับว่าคืนนั้นจะมีการปล่อยให้นัวหรือเปล่ามา Mingle แล้ว Mingle แล้วทุกคน Mingle เนี่ยเป็นเกมที่ผมแบบโอ้โคตรแบบ เฮ้ยผมว่ามันยากที่สุดอะโอเคมาแล้วอ๋อเพลงก็ยังมีอยู่ <laughs> ไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์ไหมช่างมันแต่ว่าถ้าช่วงนี้มันเงียบไปก็แสดงว่าติดลิขสิทธิ์นะครับ ปุกเดกูโกเด กิเกตากูโกเด มิงนามิงงามิงงาโนงานิงกามิกินะแต่ผมโคตรชอบเลยเพลงนี้มันติดหูมาหลายหลายแบบหลายวันเลย <laughs> ผมดูหลายรอบมากนะ Squid Game เนี่ยแบบดูจบไป2รอบอะ นะมิงนะมิงกามิงการิงการิงกานาอันนี้เราต้องหาแบบหาเพื่อนแล้วทุกคน <laughs> ไม่งั้นเราจะไม่รอดนะครับ ดูซิว่าจะกี่คน ดู ลาบูราวาราเฮ้ยตรงนี้คนเยอะ แล้วก็หาตรงที่มันประตูเปิดนะครับผมอ๋อ ฮึบ ประตูเปิด1คนชิบหายแล้วทุกคน ตรงนี้ผมเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย ไม่ออกผมไม่ออกผลักผลัก เฮ้ยพุทพุทหุย <laughs> คนชั่วเฮ้ยนี่ลาก่อน นี่มันเป็นเกมที่ผมแบบไม่ชอบมากๆเลยเกมเนี้ยมันหาห้องยากครับทุกคนแล้วคือถ้าผลักเรามาพอดีไงขอโทษแล้วกัน <laughs> ขอโทษแล้วกันนะครับโอ้โหตายกันไปนะครับติ้งตึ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 ้ง ตึ้ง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  มาดิมาดิคุจิกะตุโกเรเอ้ยจิงนานิงกาดุงโกโรกาเรโหพอหนึ่งคนเนี่ยโคตรยากเลยเฮ้ย วันอีกแล้ววันอีกแล้วขอห้องนี้ขอห้องนี้ขอห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ปุ๊บ อ้าว อ้าวเฮ้ย เมื่อกี้เห็นห้องนี้ว่างเอาชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเออ ห้องไหนมีสองคนวะรอมันออกนี่ไงห้องนี้ไง ทุกคนเราขอไปนัวห้องนี้กัน <laughs> นัวนัวนัว นัวนัวโอ้โหห้องนี้ผมว่าตายหมด มาตรงนี้ตายหมดทุกคน มาตรงนี้ไม่เหลือ อุ้ยแอบผู้คุมแอบผู้คุมแอบผู้คุม ไปดิเฮ้ยไปดิเฮ้ย ไปดิเฮ้ย โอ้โห ตาย เฮ้ยทุกคนผมแถมแล้วกันอันนี้มันมีการนัวนะครับผมให้ดูก็การนัวเป็นยังไงให้ดูว่าการนัวเป็นไงเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เราต้องไล่ฆ่าทุกคนครับผมแบบฆ่ามัวได้เลยนะครับอันนี้ผมจะไล่ฆ่านี่แล้วกันมันรู้ไหมเนี่ยว่าผมไล่ตามหลังอ่ะไอ้นี่แล้วกันเปิดศึกเองนะเปิดศึกเองนะเปิดศึกเองนะปึ๊บปึ๊บ เปิดศึกนะเองไม่รู้แล้วว่าข้าเนี่ยคือใครข้าคือใคร <laughs> เองไม่รู้ซะแล้วว่าข้าคือใครผมเนี่ยคืออันดับหนึ่งของวงการมีด <laughs> ครับอุ้ยไอ้นี่เหรอเอาเหรอเอาดิไอ้หน้าขาวไอ้หน้าขาว ไอ้หน้าขาวไอ้หน้าขาว มาดิอย่าเรียบร้อยรอดตัวไป <laughs> เฮ้ยอันนี้ผมรอดทุกคนอันนี้รอดแล้วผมรอดแล้ว <laughs> อันนี้รอบที่3นะครับรอบที่3รอดแล้วทุกคนอันนี้คือได้แล้วโอ้ยไอ้นู่นไม่มีห้อง no ไม่มีห้องดูซิมีใครมาโหเต็มเลยทุกคนดูนี่ อันนี้ก็ไม่มีนะครับห้องนั้นน่าจะตีกันอยู่ <laughs> นะครับโอ้โหห้องนั้นเรียบร้อยไปแล้ว โอ้โหมีตรงไหนวิ่งอยู่ไหมโอ้ยน่าสงสารผมเคยอยู่จุดนั้นมาก่อนแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ยไม่ โอเคจบแล้ว3รอบโอเคเรียบร้อย ผ่านสักที <laughs> เกมมิงเกิลแห่งนรก <laughs> โอ้ได้แล้วโอ้เมื่อกี้คือหายไปเยอะนะทุกคนเหลือ7คนเลยว่าจะจบคลิปแล้วแต่ว่าไม่ยอมว่ะไม่ยอมว่ะ <laughs> เอาจนผ่านเนี่ยมิงเกิลเนี่ยมาโอ้ด่านต่อไปด่านกระจกโอ้โห2 นาที ใครเฮ้ยนี่มันหมอบเฮ้ยนี่มันคานกดตัว C เหรอไม่ใช่เหรอทุกคนอ้าวตรงนี้เหรอไปก่อนเลยไปก่อนเลยเฮ้ยไปสิไปสิเฮ้ยใช่ด้วยอู้เฮ้ยนี่ผมจะลองปะลองดิวะ <laughs> ไม่อยากลองอะอยากเอาเชนชนะมาให้ทุกคนดูแต่ตอนแบบไม่ได้อัดคลิปแบบผมลองอยู่นะทุกคนว่าผมคิดตุ๊ดไม่ได้นะ โกไหมอะผมว่านู้นป่ะ <gasps> <gasps> ลองแล้วนะ อันนี้คือหัวเขียวนะ หัวเขียวไปแล้วนะ หัวเขียวไปแล้วนะ เฮ้ย ไปดิ ไปดิ1 นาทีครึ่งอะ1 นาทีครึ่งอะไปดิ ไปดิ มันบอก left อะซ้ายซ้ายซ้าย go go ไปดิ ถ้าไม่มีใครตายเราก็ตาย เอ้ย ถ้าไม่มีใครไปเราก็ตายกันหมดเลยแหละ เอาดิ เออ <laughs> no ไม่มีใครไป เอ้ย ใช่ด้วยปะอุ้ยอุ้ยอู้มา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  โอเค อันต่อไป อันต่อไป เราจะเอาไหม เราจะเอาไหม ไปนู่น ไปนู่น เพื่อน ขวา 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 ขวาไหมเฮ้ย เราจะยอมลอยสักหนึ่งรอบไหม <laughs> เออ ผมไม่รู้อันสุดท้ายมันโดดแบบต่อต่อได้เลยไหมแบบอันนี้แตกโป๊ะแต่ว่าเราโดดต่อไม่รู้ได้ไหมแบบโดดไปแบบเร็วๆอ่ะ ไม่น่าได้ปะว้า touch me <laughs> touch me เชื่อที่ไหนเรา <laughs> ไอ้นั่นตายไปแล้วทุกคนอู้เหลืออีกสี่เหลืออีกสี่อ้าวใช่ว่ะ ขอบใจมากไอ้หัวโล้นไอ้หัวโล้นขอบใจมาก เฮ้ยเฮ้ย30 วิอ่ะ30 วิไปเหอะไปเหอะอ๋อไม่อยากอยู่แล้วไม่อยากอยู่แล้วปึ๊บอ้าวใช่ว่ะอ้าวเรียบร้อยดิอ้าวเรียบร้อยโอ้โหสุดท้ายอ้าวอ้าวเดี๋ยวทุกคนมันแตกแต่ว่ามันรีบรีบโดดมาได้เห็นไหมอันสุดท้ายอ่ะใช่ไหมเอ้ยเนี่ยมันทำแตกนะแต่ว่ามันรีบรีบโดดมาได้อ้าวต่อมาเป็นเกมฆ่ากันแล้วทุกคนเป็นเกมฆ่ากันแล้วอันนี้เราต้องใช้ฝีมือหน่อยแล้ว <laughs> นะครับมิงเกิลแล้วก็อันนี้เฮ้ยหรือว่าชักเกยอร์ว่าต่อไปอ่ะไม่น่านะไม่น่านะชักเกยอร์ไม่น่าจะอยู่ในอันต่อไปนะเออมันน่าจะได้รับชัยชนะแล้วป่ะ <laughs> หรือเปล่าอ่ะไม่น่าใช่ชักเกยอร์ทุกคน อันนี้ลองเลยแล้วกันอีก7 วิแต่ไม่น่าใช่กันฆ่ากันในเนี้ยเออแต่ว่ามันน่าจะอยู่ในด่านทะเลทรายอ่ะเออลองดูนะปึ๊บมาฆ่ากันไหมโอเคน่าจะฆ่ากันนะ มาดิ เรื่องฆ่าเนี่ยผมถนัดไหมท่านเนี่ยเอ้ยเฮ้ยพุทธเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมันให้ต่อยกันอย่างเงี้ยเหรอแค่ต่อยกันเหรอเดี๋ยวปึ๊บอ๋อเป็นท่าต่อย แต่ว่ามันใช้ท่าพุทธโอเค เอานี่ก่อนแล้วกัน เอานี่ก่อนแล้วกันมาใครใครโอเคไอ้นี่โดนไปหนึ่งไอ้นี่โดนไปสองไอ้นี่โดนไปสามปึ๊บมาดิไอ้นี่ใกล้ตายแล้วแหละไอ้นี่โดนไปสี่มาดักหน้า ดักหน้าไอ้นี่โดนไปหนึ่งอ่ะมาดิมาดิดักหน้า ดักหน้าอะต่อยดักอะต่อยดักหน้าอะต่อยหน้า ผมว่าเลือดเราได้เปรียบมากตอนนี้ทุกคนเอามาดิมาดิอย่าปล่อยให้เวลาหมดเอาไอ้นี่โดนไปอีกไอ้นี่โดนไปอีกผมดักหน้ามันเออดักหน้าดักหน้าดักข้างไอ้นี่จะตายแล้วไอ้ทุกคนไอ้นี่จะตายแล้วเชื่อผม อันดักหน้าไปอีกหนึ่ง อันดักหน้าไปทีเอาไอ้นี่มาดิ มาดิโหยนี่ไอ้นี่โลมากบอกเลยเลือดมันโลมากโอเคตอนนี้คือเรา MVP จัดอะบอกเลย มาดิ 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 คิดจะสู้กับใครอะวันพันแมนอะรถถังเหรอเราเนี่ยรถถังอะมาดิ วันพันแมน วันพันแมน มันต่อยดักหน้าเฮ้ยไอ้นี่มันต่อยเราโดนละ ผมว่าไอ้เนี่ยมันอีกไม่กี่ทีว่ะ มา ขอรัวใส่มันเลยอ่ะเรียบร้อยตายหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งมาดิ มาดิ ฮึบ ไอ้นี่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้นี่ก็ไม่เท่าไหร่หรอก มาดิ โหย คือจะยื้อจนเวลาหมดเลยเหรอเพื่อน เพื่อน เลือดน้อยก็แพ้เปล่าฮัลโหล ปึ๊บดักดัก เนี่ยเลือดมันน้อยทุกคนมันเลยวิ่งอย่างเดียวป่ะ ปึ๊บ โอ้โห เมาส์ก็ช้ามากอะเกมเนี้ยปึ๊บโห5 วิคือมันหนีมีหนีเราได้แล้วอยากรู้อะ หนึ่ง ปึ๊บ เรียบร้อยเราเลือดชนะครับผม GG ว่ะ GG ว่ะหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวโหต่อยจนเมื่อยมือเลยแล้วมันก็ไม่โดนให้ด้วยนะ เรียบร้อยที่หนึ่ง ที่หนึ่ง Squid Game เรียบร้อยครับผม 4,800,000 วอนนี่คือเงินจากเลือดเนื้อของทุกคน <laughs> โอเคเรียบร้อยครับผมเราได้หู8 ล้าน โอ้โหมีตังค์8 ล้านเราสามารถเป็นผู้คุมได้หลายรอบเลยเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าละกันคลิปหน้าเราจะมาเป็นผู้คุมกันละกันทุกคนนะรอติดตามเลยครับว่าผู้คุมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับถึงทุกคนเนี่ยอาจจะรู้แล้วแหละว่ามันเป็นไงแต่ว่ามารอดูช่องผมว่าจะเล่นยังไง นะครับว่าจะได้ฆ่าคนไปสักกี่คน <laughs> โอเคผมสำหรับคลิปนี้ครับ Squid Game ก็มีประมาณนี้ผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยที่ผมหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับมีหลายสีหลายสไตล์เลยนะครับผมและไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me.